ครับผมก็ตอนนี้ ก็อัดเพลงใกล้เสร็จแล้วใช่ไหมครับคุณพบ
ครับผม texture กรุบกรอบ
Picture ฮะ
นุ่มนุ่มนิ่ม
อันนี้นะครับ
texture ขาวใสครับ
โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับพวกกับช่อง Chayanat KTML นะครับวันนี้ผมจะมาถ่าย1วันนะครับผมทำอะไรบ้าง
อ๋อกินข้าวกินขี้แล้วว่ากันไปนะครับ
ก็ถ่าย1วันแบบยูทูบเบอร์ทำอะไรนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นคอมนะครับ ใครที่อยากรีวิวนะครับ ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ก็ตอนนี้จะมี cover เพลงใหม่นะครับ เพลงอะไรครับผม
ห้องแห่งความรักครับ
ไอ้ยะของอะไรครับ
ของ K2J กับซีเล็คครับ
โอเคครับ Select Tonight นะครับผมก็ใครติดตามเราก็พิมพ์บอก1มานะครับ โอเค ไปเดี๋ยวเราไปดู
ก็จะไปรับประทานกันเลยครับไอ้
โอเคครับ ผมก็ตอนนี้อยู่ที่ร้านขนมจีนแล้วนะครับ มากับไอ้ฟิล์มดู นี่ไอ้พวกครับโอ้โหคุณดูไม่ดูเลย ร้านนี้แหละ
ไอ้พวก
เดี๋ยวรออาหารมานะครับผมไป โอเคนะครับผมก็ตอนนี้ได้แล้วนะครับ ใช่ไหมครับ เป็นไงครับ
อร่อยครับ
เป็นไงครับ
texture กรุบกรอบ
Picture ฮะ
นุ่มนุ่มนิ่ม
อันนี้นะครับ
texture ขาวใสครับ
คุณกินปะเนี่ยเดี๋ยวคุณกินโชว์คุณดูหน่อย
No no no
เกินหน่ะเกินไปป่ะ ได้
texture ขาวใส
ผมจะชิมให้ดูดูนี่ นี่ถ้วยเท่าไหร่นะครับ
จริงเหรอ
ได้เดี๋ยวผมจัดให้ดู กรุบกรอบ ผมขอกินข้าวก่อนนะครับผม นะครับผมก็จะส่งไอ้ฟิล์มไก่พบไปหาสมชายครับสมชายหายนะคนที่ถ่ายคลิปกับผมวันนั้นอ่ะก็มันหายไปไหนไม่รู้นะครับเดี๋ยวเราให้มันไปหากันเขากำลังเข้าไปครับเดี๋ยวไปตัดที่ GoPro ไป ถามไปสมชายเลยยิงเข้าไปแล้วยิงถามไอ้ยิงขับรถเข้าไปนะแล้วยิงเข้าไปถามไอ้น้อยครับว่าไอ้สมชายมันไปไหนหรอไอ้เด้อเอากล้องถ่ายเลยไป
เลยไป
นะรออยู่หน้านี่
เออ
ไปเลยเข้าไปเลย
ที่ไหนอ่ะ
บอกฟิล์มบอกเลย
ไป เข้าใจได้เลยอ่ะนี่เหรอ เอ๊ะขึ้นได้วะ ขึ้นหรอวะ แล้วบอก ไปเลย
ครับตอนนี้เจอไอ้สมชายแล้วเมื่อกี้รอมันอ่ะโคตร ใช่ไหมใช่ไหม นั่น ไปเราไปดูเดี๋ยวเราไปดูจักรยานสมชายดีกว่าเมื่อกี้มันเป็นอะไรไม่รู้ไปพี่มา ไปดิไปดิต้องเอารถจอนี่พบ นี่ครับผมก็ <laughs> ตอนนี้นะครับก็ยังอันนี้ตอนประมาณกี่โมงแล้ววะฟิล์ม
ก็2 โมงแล้วนะครับ
2 โมงนะครับก็เมื่อกี้กินข้าวประมาณตอนเที่ยงนะครับแล้วก็ไปหาสมชายนะครับตอนนี้เราก็มาอัดเพลงกันนี่ ไม้นี่ผมอยากคนดูอยากรู้ไหมไม้เนี่ย ผมประมาณเท่าไหร่วะซื้อประมาณ400กว่าบาทแล้วก็แฟนทอมนะครับผม อันนี้ผมไม่ได้เริ่มต้นจากที่มีอะไรมากมายนะครับก็คือไม้ก็ยังถูกอยู่เลยนะครับ นะครับผมประมาณนี้นะ yes ก็คอมก็สเปคพอปานกลางนะครับผมแล้วก็ใช้โปรแกรมอัดของอะไรครับ
Adobe เอ้ย Adobe อย่างพูดลืมละ
Audition โอเคเดี๋ยวเราอัดกันก่อนนะครับผมมันเดี๋ยวเพลงใหม่ก็คือน่าจะเป็นเพลงห่วงแห่งความรักนะครับเดี๋ยวฉันยังเหมือนเดิมนี่ก็เดี๋ยวรอศิลภพร้องเป็นนะครับผมโอเคไปครับเดี๋ยวเราไปลองไปฟังเดี๋ยวตอนมิกกันนะครับผมไป โอเคครับผมก็ตอนนี้ ก็อัดเพลงใกล้เสร็จแล้วใช่ไหมครับคุณภพ ครับผม เฮ้ย กลัวเพลงมันติดกลัวบีทมันติดลิขสิทธิ์ว่ะคนดูเสียงไม่ติดลิขสิทธิ์นะเสียงไม่เหมือน เนี่ยดู ก็เมื่อกี้มีไอ้พวกเขาไปซื้อน้ำเซเว่นกันใช่ไหมครับ แค่นี้แหละ โอเคครับผมก็ตอนนี้นะครับเป็นเวลาเที่ยงคืน3 นาทีนะครับตอนนี้ผมก็ ตัดเพลงนะครับผมที่เราอัดตอนเช้านะครับผมแล้วก็ไปกิน อัดตอนเช้านะครับนี่ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูตัวอย่างนะครับผม แล้วกัน ผม โอเคแค่นี้แหละผมไม่อยากจะกลับกล้องไงกล้องมันกลับไม่ได้นะครับโอเคก็เดี๋ยวขอตัวไปนอนก่อนนะครับไป โอเคครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิป1วันของผมทำอะไรบ้างนะครับก็คือยูทูบเบอร์นะครับยูทูบเบอร์500 sub เอ้ยใช่ครับ500 sub นะครับ ก็ ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยวผมว่าผมจะทำคอนเทนต์ไปเต้นหน้าเซเว่นคนติดตาม500อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวรอนะขอคิดก่อน ทำไม่ทำดีแล้วส่วนเพลงที่จะปล่อยนะครับ จริงๆอ่ะผมลงวันนี้นะครับผมก็คือวันที่จะลงคลิปวันนี้นะครับ แล้วก็ผมลงไปแล้วยอดวิวไม่ขึ้นนะครับแล้วก็เป็น มีปัญหานิดหน่อยแหละง่ายๆอ่ะแล้วผมก็เลยเดี๋ยวค่อยลง วันไหนยังไม่รู้นะครับแต่ขอผมจะลงคลิปนี้ก่อนนะครับเพื่อจะ ลงเพลงเสร็จแล้วก็จะลงคลิปนะครับเผื่อคนที่แบบชอบแบบผมร้องเพลงอย่างเงี้ยผมก็ลงไปแล้วใช่ไหมหวานใจของผมก็คือ cover แล้วก็อีกหนึ่งอันก็คืออะไรวะ cover แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะลงเป็นคลิปแบบธรรมดาที่ผมเคยทำนะครับแล้วก็จะเป็น cover มาอีกนะครับหรือว่าเป็นเพลงอะไรมาประมาณนี้นะครับก็ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับคอมเมนต์มาด้วยนะครับอยากให้ทำคอนเทนต์ไหนนะครับกดติดตามช่องออมก็อด X2 ด้วยนะครับแล้วก็ ไปกดติดตามเฟซหลักทั้งเฟซรองนะครับ Chayanat Kuntamalai นะครับตรงนี้เลยนะครับผมจะขึ้นตรงนี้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 ด้วยนะครับ ไป